สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาติดตาม ผลงานจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ใช้ น้ำเปล่านะครับ มาล้างเพลี้ย นะครับผมวันนี้เราก็ พาท่านผู้ชมมา ดูผลงานนะครับผมว่ามันได้ผล มากน้อยประการใดนะครับผม ก็ผ่านมาประมาณ 10 วันนะครับ ตั้งแต่ติดสปริงเกอร์ ทำแบบ เหมือนทำฝนเทียมนะครับ เพื่อที่จะลดปริมาณของเพลี้ยไฟนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้เพลี้ยไฟระบาดรุนแรงนะครับ ฉีดยาก็เอาไม่อยู่ครับผม ก็มาศึกษาหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาบอกว่าเพลี้ยไฟมันจะ ระบาดมากในช่วงที่ไม่มีฝนตกนะครับผม ฉะนั้นแล้วเราก็เลยมีความคิดที่ว่า งั้นเราทำให้มันเหมือน เป็นบรรยากาศหน้าฝนนะครับ ก็คือติดสปริงเกอร์ นะครับ ก็ได้ผลพอสมควรนะครับผม นี่นะครับ พอมันไม่มีเพลี้ยไฟมาดูดกินน้ำเลี้ยง มันก็จะมีการแตกยอดอ่อนขึ้นมานะครับผม ตอนนี้ถั่วฝักยาวนะครับ อายุเก็บเกี่ยวตั้งแต่เริ่มเก็บฝักแรกนะครับ มาจนถึงวันนี้ก็ ประมาณเกือบ40 วันแล้วนะครับผม ก็ยังให้ผลผลิตได้เก็บทุกวันนะครับ ให้ผลผลิตเก็บแบบต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็ แตกยอดพร้อมกับ ช่อดอกออกมาด้วยนะครับผม คาดการเอาไว้ว่าน่าจะเก็บเกี่ยวไปได้จนถึงอายุ การเก็บเกี่ยวน่าจะถึง 2 เดือนนะครับ คิดว่าน่าจะได้นะครับ นี่นะฮะ มันจะแตกยอดใหม่ออกมา พร้อมกับแทงช่อดอกมาเลยนะครับผม คือเรา กำจัดเพลี้ยไฟได้อยู่มันก็ เกิดผลดีนะครับผม ฝักก็สวยขึ้นนะครับ ตรงขั้วที่เคยดำ ตรงขั้วฝักแล้วก็ท้ายตูดฝัก นะครับ มันก็สะอาดขึ้นนะครับ แม่ค้าชอบนะครับผม นี่นะฮะ ก็เป็นนั้นว่า ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ฝักก็สะอาดนะครับ ไม่ค่อยมีร่องรอยของเพลี้ยไฟนะครับ ยังคงออกดอกนะครับ ถ้าหากมันออกดอกแบบนี้ก็ ยังได้เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็เอาผลงาน มาให้รับชมนะครับ เพื่อเป็น ทางเลือกสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ ในการกำจัดเพลี้ยไฟนะครับ ก็ต้องผสมผสานกันไปนะครับผม บางทีสารเคมีอย่างเดียวมันก็เอาไม่อยู่นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงๆนะครับ เราจะ ให้น้ำเป็นระบบสปริงเกอร์ตอนเวลาเที่ยงๆนะครับ เราจะไม่ให้ตอนเย็น เพราะว่าเดี๋ยวพอเย็นแล้ว ใบมันแห้งไม่ทัน เดี๋ยวมันจะเกิดเชื้อรา มันจะหนักเข้าไปใหญ่นะครับผม เราจะให้ตอนเที่ยงเพราะว่าจะให้ไม่นานนะครับ ประมาณไม่เกิน 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็หยุด สักพักหนึ่งมันก็จะแห้งนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ เย็นเลยนะครับผม เหมือนหน้าฝนเลยนะฮะ เย็นชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ นี่นะครับ บรรยากาศ แบบนี้เพลี้ยไฟก็ไม่ค่อยชอบอยู่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม วันนี้พบกันในคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ลาแล้วครับผม